สวัสดีครับทุกคน วันนี้ FORFUN Channel พาทุกคนมาเลือกแผนจัดทีมกันครับ หลายๆคนคงจะยังไม่รู้นะครับว่า eFootball Mobile ของเราสามารถเลือกแผนได้หลายแผนนอกเหนือจาก formation ที่มีให้เราเห็นในโค้ดนะครับ แต่ละคนเนาะมันก็จะซ้ำๆกันนะครับ ก่อนอื่นให้ทุกคนไปโหลด eFootball Hub ก่อนครับ แอป eFootball Hub หรือ pes Hub นะครับ เมื่อเปิด pes Hub ขึ้นมาแล้ว ก็จะเห็นหน้าแรกของเรานะครับ ผมจะไม่โฟกัสไปที่จุดอื่นเนาะ ให้ทุกคนเข้าไปที่ลูกโลกครับ ลูกโลกตรงนี้เนาะ จะเข้าไปที่การดูแผนของแต่ละทีมกันเลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเมนูด้านขวามือครับ สามารถเลือกลีกได้หลายลีกเนาะ ข้อเสียของแอปนี้ก็คือมีทีมยังไม่ครบ เหมือนในตัวเกมนะครับ เท่าที่สังเกตนะ เท่าที่สังเกต แต่ถ้ามันครบแล้วก็ก็ขออภัยนะครับ ถ้าผมพูดผิดเนาะ แต่คิดว่าคงยังไม่ครบแหละ เท่าที่หาดูก็บางบางลีกก็ยังไม่มีนะครับ แอปนี้ก็ง่ายๆเลยครับ เราอยากเห็น formation อยากเห็นแผนของทีมไหน ก็จิ้มไปที่แผนอ่ะก็จิ้มไปที่โลโก้ของทีมนั้นนะครับ อยากเห็นทีมไหนก็จิ้มไปเลยนะครับ ประมาณนี้ มาลองดูครับ สมมติว่าผมจะดูแผนของไทยลีกครับ เราก็กดไปที่ไทยลีกนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่ทีมที่เราอยากจะดูเนาะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ มันก็จะขึ้นมาเป็น formation เป็นแผนประจำทีมของของแต่ละแต่ละทีมนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราอยากได้แผนของทีมไหนเนาะ เมื่ออยากได้แผนของทีมไหนนะครับ สมมติว่าผมอยากได้แผน สี่ สอง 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 ของของทีมใดสักทีมหนึ่งที่ตามหานะครับ ผมก็จะไปจิ้มตามหาทุกๆทุกๆทีม แต่ที่แนะนำก็คือแอปนี้เวลาดูอ่ะมันง่ายนะครับ สมมติว่าผมมาที่ลีกสเปนนะครับ มาจิ้มที่แผนของลีกสเปนเนาะอยากได้แผน สี่ สอง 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 ในลีกสเปนมีไหม ตอนนี้ผมอยากได้นะครับ ไปที่เอสปันยอนครับ ตรงนี้ภาษาอังกฤษที่ขึ้นมาก็เขาไม่ได้ลิขสิทธิ์ของเอสปันยอนนะครับ ในตัวเกมก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะครับ อยากอยากรู้ว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นแผนของทีมไหนก็ไป search หาใน Google เอานะครับ แต่ในเกมอ่ะมันก็จะขึ้นชื่อทีมแบบนี้อยู่แล้วนะ ตามลูกศรชี้เลยครับ เมื่อเราได้ชื่อทีมและแผนที่เราตรงใจเราแล้วนะครับ เราก็ไปเปิดในเกมเลยครับ เราก็ไปเปิดในเกมแล้วก็ไปเซตหาทีมที่เราต้องการใช้แผนนี้นะครับ ผมต้องการเอสปันยอนเนาะ ให้ไปที่ Extra เลยครับ Extra เมนู Extra นะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็กด User Formation ครับ แล้วก็ไป Dream Team ครับ ต่อเลย เมื่อกด Dream Team แล้วเราก็ไปเลือกทีมที่เราต้องการเมื่อกี้นะครับ เอสปันยอนครับ ในลีกสเปนเนาะ ไปที่ยุโรปนะครับ ยุโรป ยุโรป แล้วก็ไปลีกสเปนนะครับ เราก็ไปเลือกเอสปันยอนเนาะ เอสปันยอนในลีกสเปนไม่ใช่ชื่อเอสปันยอนนะครับ ชื่ออะไรช่วยผมอ่านหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยทีมเนี้ย <laughs> ที่เราดูเห็นเมื่อกี้นะครับ เขา ไม่มีลิขสิทธิ์สำหรับทีมนี้เนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยครับ กลับไปเลย นะครับ กลับไปที่หน้า game plan ของเราเนาะ ไปที่เมนูแรกครับ eFootball World เสร็จแล้วไปที่ game plan ครับ จิ้มที่ game plan แล้วก็ ตอนนี้แผนยังไม่ใช่แผนเมื่อกี้เนาะ แผนที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับ สี่ สอง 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 เนาะ ก็ไปที่ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เออ ไปที่ ตรงนี้ครับ default นะครับ ไปที่โค้ดของเราแล้วก็ไปกดที่ default นะครับ เมนู default นะ จะเป็นแผนสำหรับ ประจำทีมทีมนั้นๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะได้ สี่ สอง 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 มาครับ แค่นี้แค่นี้ครับทุกคน ง่ายๆเลยครับ ก็เป็นแผนประจำทีมของแต่ละทีมเนาะ อ้อ อีกอย่าง ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโลโก้ทีมเนาะ อยากจะใช้ อะไรอ่ะ ใช้ชุดของทีมอื่นเนาะ ใช้ชุดของทีมอื่น แต่ใช้แผนของทีมทีมนี้นะครับ ใช้ สี่ สอง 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 เหมือนผมเนี่ย หรือไม่ก็ใช้แผนของทีมอื่น แต่อยากใช้ชุดของอีกทีมนะครับ เมื่อเราเซตแผนเรียบร้อยแล้ว กด default แล้วนะครับ default คือแผนประจำทีมของ ทีม ที่ผมเซตไว้เมื่อกี้นะครับ เอสปันยอนเนาะ เอสปันยอน ก็ออกไปครับ ออกจากเมนูนี้ไปแล้วก็ไปเปลี่ยนทีม ไปใส่เสื้อของทีมอื่น ใส่ชุดของทีมอื่นได้เลยนะครับ ตามปกติที่เราเคยเปลี่ยนเนาะ สมมติว่าผมอยากจะใส่เสื้อของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับ ผมก็ไปเลือกเชียงรายยูไนเต็ดได้เลยนะ แล้วก็กลับมาที่เมนูเดิม โลโก้ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นเชียงรายยูไนเต็ด ชุดของเราก็จะเปลี่ยนเป็นเชียงรายยูไนเต็ด แต่เราเรามีความจำเป็นต้องไม่กดเปลี่ยนแผนณเวลานั้นๆนะครับ เราต้องใช้ default ที่เรากดเมื่อกี้เหมือนเดิม ห้ามไปเปลี่ยนแผนเป็นแผนอื่นนะครับ ไม่งั้นก็ แผนของเราก็จะเปลี่ยนไปไม่ใช่แผน สี่ สอง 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 เนาะ ส่วนแผน formation ของกุนซือที่เขาเซตมาให้นะครับ ในตัวเกมเซตมาให้ เอาไว้สำหรับเปลี่ยนระหว่างเกมก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้เป็นแผนประจำทีมของตัวเองก็ได้ ก็แล้วแต่ใครจะสะดวกครับ ส่วนผมก็อยากได้แผนประจำทีมของเอสปานยอน ก็เลยต้อง กด default ไว้ค้างไว้แล้วก็ถ้าจะแก้เกมอะไรก็ไปเปลี่ยนระหว่างเกมเท่านั้นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับทุกคนถ้าหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งซับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย